สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ aksononlearn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆอย่าลืมเอาหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .6 เล่ม 2 ของอักษรขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนเกี่ยวกับชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมกันดีกว่าค่ะ คาบแรกที่ครูบิวได้สอนไปนะคะเป็นเกี่ยวกับการแบ่งลักษณะของด้านนะคะ มีอยู่ทั้งหมด3ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือจะมีด้านที่ยาวเท่ากัน3ด้านและมีมุมที่มีขนาดเท่ากัน3มุมซึ่งแต่ละมุมมีขนาดเท่ากับ60องศานั่นเองค่ะ ต่อไปชนิดที่2เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือจะมีด้านที่ยาวเท่ากัน2ด้านและมีมุมที่มีขนาดเท่ากัน2มุมนั่นเองและสุดท้ายรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าชื่อก็บอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีด้านที่ ยาวไม่เท่ากันทั้ง3ด้านนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมซึ่งแบ่งตามลักษณะของมุม แบ่งตามลักษณะของมุมเราก็จะได้3ชนิดด้วยกันซึ่งชนิดแรกรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามุมฉากเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีมุม1มุมที่เป็นมุมฉากนะคะและมุมอีก2มุมที่เหลือ รวมกันก็จะได้เท่ากับ90องศานั่นเองค่ะ ต่อไปชนิดที่2รูปสามเหลี่ยมมุมแหลม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นมุมแหลมเพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมก็คือจะมีมุมทั้ง3มุมที่เป็นมุมแหลมนะคะซึ่งมุมแหลมต้องมีขนาดน้อยกว่า90องศานั่นเอง และสามเหลี่ยมชนิดสุดท้ายก็คือสามเหลี่ยมมุมป้านสามเหลี่ยมมุมป้านก็คือจะมีมุมอยู่1มุมที่เป็นมุมป้านนะคะ ซึ่งมุมป้านก็จะมีขนาดมากกว่า90องศาแต่น้อยกว่า180องศานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันดีกว่ายังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยม ADZ นะคะ เขาถามว่ารูปสามเหลี่ยมชนิดนี้นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด และมีสมบัติของรูปสามเหลี่ยมเป็นอย่างไร เขาให้อะไรเรามาคะเขาให้มุมเรามา1มุม มุม SAD หรือว่ามุม DAS ก็ได้นะคะอ่านได้2แบบเนาะ เขาให้ตรงมุมนี้นะคะมีขนาดเท่ากับ125องศา125องศาเพราะฉะนั้นเป็นมุมป้านเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมชนิดนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านซึ่งสามเหลี่ยมมุมป้านก็คือจะมีมุม1มุมที่เป็นมุมป้านนะคะ ซึ่งมุมป้านก็จะมีขนาดมากกว่า90องศาแต่ว่าน้อยกว่า180องศานั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเด็กๆเปิดหน้าที่6นะคะ มาดูแนวข้อสอบเน้นการคิดกันดีกว่าว่าจะทำได้หรือเปล่าเอ่ย เขาถามว่าจากรูปมีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป ข้อที่1 10รูปข้อที่2 12รูปข้อที่3 14รูปและข้อที่4 16รูป ติ๊กตอกติ๊กตอกมีทั้งหมดกี่รูปนะ เดี๋ยวเราลองมาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ คิดไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ แนวคิดก็คือจากรูปถ้าเรานับรูปสามเหลี่ยมที่มี1ตัวอักษรเราจะได้แค่3รูปก็คือ ตรงกขคนะคะ เด็กๆบอกว่าครูคะแล้วตรงงจฉไม่ใช่เหรอคะใช่ไหมเอ่ยใช่สามเหลี่ยมไหมดูตรงงอนะคะตรงงอมีกี่ด้าน มี4ด้านถ้ามี4ด้านก็ไม่ใช่สามเหลี่ยมแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยมที่มี1ตัวอักษรก็จะมีอยู่3รูปก็คือตรงก ขและคนะคะ ต่อไปรูปสามเหลี่ยมที่มีอยู่2ตัวอักษรจะมีทั้งหมด5รูป 5รูปได้แก่ ตรงบริเวณของกง ขจ คฉ กขและขคนะคะ ต่อไปรูปสามเหลี่ยมที่มีอยู่3ตัวอักษร3ตัวอักษรมีเหรอคะครูมีสิคะมีอยู่1รูปตรงบริเวณของกขครวมกัน ก็จะได้เป็น3ด้านเพราะฉะนั้นก็เป็นสามเหลี่ยมเช่นกัน ต่อไป รูปสามเหลี่ยมที่มีอยู่4ตัวอักษรก็จะมีทั้งหมด2รูป บริเวณกขงจและบริเวณของขคจฉนะคะ และยังไม่หมด อันสุดท้ายรูปสามเหลี่ยมที่มี6ตัวอักษรก็คือรูปใหญ่ๆนี้เลย1รูปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รวมกันเป็นทั้งหมด12รูป ข้อนี้ตอบข้อที่2นะคะ ต่อไปเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยม ตรงนี้จะเป็นส่วนของฐานนะคะ ตรงนี้เรียกว่าฐาน และมุมตรงฐานนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมที่ฐาน ซึ่งมุมที่ฐานก็จะเป็นแขนหนึ่งของมุมนะคะ ต่อไปจะเป็นส่วนสูง ส่วนสูงก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดนะคะ ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐาน ตรงนี้ก็จะเรียกว่าส่วนสูงนะคะ ต่อไปมุมยอด มุมยอดก็คือมุมที่อยู่ตรงข้ามของฐาน ตรงนี้จะเป็นบริเวณฐานใช่ไหมคะ มุมยอดก็คืออยู่ตรงข้ามกับฐานนั่นเอง ต่อไปด้านประกอบของมุมยอด ตรงนี้คือมุมยอด เพราะฉะนั้นด้านประกอบก็จะคือ2ด้านตรงนี้นะคะ เหมือนกับเกร็ดความรู้คณิตนะคะ ในหน้าที่ 9 ครูได้สรุปให้นักเรียนดูจะมีรูปสามเหลี่ยมอยู่2รูปนะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบตามที่ครูได้อธิบายไปข้างต้นนะคะ ต่อไปเรามาช่วยครูตอบดีกว่าว่าสามเหลี่ยมรูปนี้ มีมุมตรงไหนเป็นมุมที่ฐานคะ มุมอะไรเอ่ย เราลากมาตั้งฉาก เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นส่วนของฐาน ส่วนของฐานก็คือส่วนของเส้นตรง AB เพราะฉะนั้นมุมที่ฐานเราก็จะตอบได้ว่าเป็นมุม2มุมนี้ ก็คือมุม CAB และมุม CBA นะคะ ต่อไปมุมไหนที่เป็นมุมยอดเอ่ย มุมยอดก็คือมุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานใช่ไหม ตรงนี้คือส่วนของฐาน มุมยอดก็คือตรงข้าม เพราะฉะนั้นมุมยอดก็คือมุม ACB หรืออาจจะตอบอีกอันได้เป็น BCA ก็ได้นะคะ ต่อไปด้านไหนเอ่ยที่เป็นด้านประกอบมุมยอด เราได้ว่ามุม ACB เป็นมุมยอดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นด้านประกอบก็จะมีทั้งหมด2ด้านด้วยกัน ก็จะตอบได้ว่าส่วนของเส้นตรง AC และส่วนของเส้นตรง CB เป็นด้านประกอบของมุมยอดนั่นเองค่ะ ตรงไหนเอ่ยที่เป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม เห็นไหมว่าตรงนี้จะเป็นเส้นประที่ลากมาตั้งฉากกับฐาน เขาจะเรียกว่าส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้ว่าส่วนของเส้นตรง CD นะคะ เป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมนี้ค่ะ และอันสุดท้ายมุมที่ส่วนไหนที่เป็นฐานเอ่ย ส่วนของเส้นตรง AB นั่นเองที่เป็นฐานของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ ต่อไปมาช่วยครูตอบคำถามกันดีกว่า เมื่อกี้ลอง sample ไปแล้ว1ข้อ มาลองอีกสักข้อ เขาถามว่า มุมยปรและมุมรยปเรียกว่ามุมอะไร เดี๋ยวหาก่อน มุมยปรก็คือมุมตรงนี้ และมุมรยป มุมตรงนี้ เขาถามว่าเรียกว่ามุมอะไร เราจะเห็นว่า ตรงนี้ใช่ไหมคะ ลากไปตั้งฉากกับตรงนี้ เพราะฉะนั้นฐานก็คือส่วนของเส้นตรงปย เพราะฉะนั้น มุมตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับฐานเลย เขาเรียกว่ามุมที่ฐานนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วถ้าข้อนี้ครูถามว่ามุมไหนเอ่ยที่เป็นมุมยอดของสามเหลี่ยมรูปนี้ เด็กๆจะตอบว่าอะไรคะ มุมที่เป็นมุมยอดของสามเหลี่ยมรูปนี้ ก็จะตอบได้ว่ามุมยรปหรือว่ามุมปรยเป็นมุมยอดของสามเหลี่ยมรูปนี้ค่ะ ต่อไปอีกสักข้อ เขาถามว่ามุมปรยเรียกว่ามุมอะไร จำได้ไหมเมื่อกี้ครูบิวพูดเกี่ยวกับอะไรไป มุมปรยเรียกว่ามุมยอดนะคะ และข้อสุดท้าย ด้านใดบ้างที่ประกอบกันเป็นมุมยอด เมื่อกี้เราได้แล้วว่ามุมปรยเป็นมุมยอด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ด้านทั้งสองนี้นะคะ เป็นด้านประกอบมุมยอดก็คือ ส่วนของเส้นตรงปรและส่วนของเส้นตรงรยนั่นเองค่ะ อันสุดท้ายเขาถามว่าส่วนใดเป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมยปลส่วนสูงก็คือลากมาตั้งฉากกับฐานใช่ไหมคะ ลากมาตั้งฉากกับฐาน เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้ว่าส่วนของเส้นตรงวรเป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นั่นเองค่ะ มาลองทำข้อสอบกันดีกว่า ข้อสอบเขาถามว่า รูปสามเหลี่ยมในข้อใดไม่สามารถมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากได้ มาพิจารณาข้อแรกกันดีกว่า ข้อแรกเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าจากที่เรียนมา รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าต้องมีด้านทั้ง3ด้านที่ มีความยาวเท่ากันใช่ไหมคะ และมีมุมทั้ง3มุมที่มีขนาดเท่ากัน มุมทั้ง3มุมมีขนาดเท่ากัน และแต่ละมุมมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ มุมแต่ละมุมมีขนาดเท่ากับ60 องศา เพราะฉะนั้นข้อนี้ มีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่า ข้อที่1นะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าไม่สามารถมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากได้ ใครไม่เชื่อเดี๋ยวเราลองไปดูข้ออื่นดีกว่าว่าเขามีคุณสมบัติหรือเปล่านะคะ ข้อที่2รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วสามารถมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากได้หรือไม่ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว คุณสมบัติก็คือต้องมีมุมทั้ง2มุมเป็น อะไรนะ มุมทั้ง2มุมมีขนาดเท่ากัน มุมทั้ง2มุมมีขนาดเท่ากัน เท่ากัน2มุม อีกมุมหนึ่งสามารถเป็นมุมฉากได้ไหมคะ อีกมุมหนึ่งสามารถเป็นได้ทั้งมุมแหลม อีกมุมหนึ่งสามารถเป็นได้ ทั้งมุมฉาก และอีกมุมหนึ่งนะคะ สามารถเป็นได้ทั้งมุมป้านด้วย อันนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แค่มีมุม2มุมที่มีขนาดเท่ากัน แล้วก็มีด้านทั้ง2ด้านที่มีความยาวเท่ากันก็เป็นหน้าจั่ว เพราะฉะนั้นหน้าจั่วมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากได้ไหมคะ เป็นได้ รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็สามารถเป็นได้นะคะ และข้อ4เนี่ย ถ้าใครตอบมาจะโดนครูตีเลยนะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากยังไงก็ต้องมีมุมหนึ่งมุมที่เป็นมุมฉากนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ที่ไม่สามารถมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากได้เลยค่ะ ต่อไปไปดูข้อที่2 ข้อที่2เขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อที่1รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าบางรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ข้อที่2รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วทุกรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน ข้อที่3รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม และข้อที่4รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าทุกรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน มาดูที่ข้อ 1 เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าบางรูป ด้านเท่าบางรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เมื่อกี้ครูบิวเฉลยไปแล้วรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือมีมุมทั้ง3มุมที่มีขนาดเท่ากันใช่ไหมคะและแต่ละมุมต้องมีขนาดเท่ากับ60องศา จะเป็นมุมฉากได้ไหมคะเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกอย่างแน่นอน ต่อไปรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วทุกรูป หน้าจั่วทุกรูปด้วยนะเขาย้ำว่าทุกรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน เมื่อกี้ครูบิวได้วาดให้ไปดูแล้ว รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือต้องมีมุม2มุมที่มีขนาดเท่ากันก็จะเป็นไปได้3กรณี ก็คือเขาอาจจะมีมุมแหลมทั้ง3มุมเลย เขาอาจจะมีมุม1มุมที่เป็นมุมฉาก และเขาอาจจะมี1มุมที่เป็นมุมป้านก็ได้ เพียงแต่ว่าต้องมี2มุมที่มีขนาดเท่ากันเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมหน้าจั่วทุกรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านไหมคะ ไม่ใช่เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดออกเลย ข้อที่3รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม มาดูตรงนี้ รูปที่ครูบิววาดให้แล้วสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม สามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือจะมีมุมทั้ง3มุมที่มีขนาดเท่ากันและแต่ละมุมเท่ากับ60องศา60องศาน้อยกว่า90องศาไหมคะ น้อยกว่าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นมุมแหลม นี่เราได้ข้อที่ถูกแล้วก็จะตอบได้ว่า ข้อนี้นะคะตอบข้อที่3ก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม ข้อ2ก็จะตอบข้อที่3นั่นเองค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาร่วมกันทำกิจกรรมฝึกทักษะในหน้าที่10กันดีกว่า เขาบอกว่าพิจารณาสมบัติของรูปสามเหลี่ยมแล้วบอกว่าเป็นสมบัติของรูปสามเหลี่ยมชนิดใดตามตารางที่กำหนดนะคะ นี้เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อแรกสมบัติเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมที่มีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมป้าน เกี่ยวกับมุมสมบัติของมุมมุมมุมหนึ่งเป็นมุมป้านเพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน ข้อที่2รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทั้ง3ด้านยาวไม่เท่ากัน เกี่ยวกับด้านและยาวไม่เท่ากันไม่เท่ากันตอบได้เลยว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเอง ข้อที่ 3 รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก มุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากแน่นอนว่าต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ข้อที่ 4 รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมทั้ง3มุมเป็นมุมแหลม มุมทั้ง3มุมเกี่ยวกับมุมและทั้ง3มุมเป็นมุมแหลมเพราะฉะนั้นก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม มาดูข้อต่อไปนะคะข้อที่ 5 รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทั้ง3มีด้านทั้ง3ยาวเท่ากันยังไม่หมดและมีขนาดของมุมทั้ง3ที่เท่ากันเท่ากัน3ด้าน3มุมตอบได้เลยว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า และข้อที่ 6 สมบัติข้อสุดท้ายเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทั้ง2ด้านยาวเท่ากัน และมีขนาดของมุมทั้ง2มุมมีขนาดเท่ากัน เท่ากัน2ด้าน2มุมเพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกทำต่อในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป.6 เล่ม 2 ของอักษรด้วยนะคะ ก่อนกลับวันนี้เดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกสักนิดดีกว่านะคะเกี่ยวกับชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมที่แบ่งตามลักษณะของด้านและแบ่งตามลักษณะของมุมนะคะ มาเริ่มที่ด้านกันดีกว่าก็จะมีทั้งหมดอยู่3ชนิดนะคะก็จะมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่าก็จะมีด้านที่ยาวเท่ากัน3ด้านและมีมุมที่มีขนาดเท่ากัน3มุมซึ่งแต่ละมุมก็จะเท่ากับ60องศานั่นเองค่ะ ต่อไปรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็จะมีด้านที่ยาวเท่ากัน2ด้านและมีมุมที่มีขนาดเท่ากัน2มุมและสุดท้ายรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็จะมีด้านทั้ง3ที่ยาวไม่เท่ากันนะคะ สุดท้ายแบ่งตามลักษณะของมุมนะคะก็จะได้เป็น3ชนิดเช่นกันชนิดแรกก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมมุมฉากก็จะมีมุม1มุมที่เป็นมุมฉากและมุมที่เหลือรวมกันก็จะได้เท่ากับ90องศานั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่2ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมก็คือจะมีมุมทั้ง3มุมเป็นมุมแหลมซึ่งมุมแหลมก็คือจะน้อยกว่า90องศา และสุดท้ายก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านสามเหลี่ยมมุมป้านก็คือจะมีมุม1มุมที่เป็นมุมป้านซึ่งมุมป้านก็จะมีขนาดมากกว่า90องศาแต่น้อยกว่า180องศานั่นเองค่ะ จำกันได้ไหมเอ่ยถ้าจำไม่ได้ต้องกลับไปฝึกทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันเยอะๆนะคะจะได้คิดคล่องทำคล่องนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education